มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมอาณาจักรสุดชิคของนักแสดงชื่อดังอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน อย่างคุณเอ็กซ์ ธิตินันท์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณเอ็กซ์ ธิตินันท์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถ อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปี มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย ได้รับบทบาทอย่างหลากหลาย ทั้งพระเอก พระรอง ดาวร้าย เรียกว่าเล่นได้ทุกบทบาท เช่นเรื่องแผลเก่า กรงเพชร สะใภ้กาฝาก สมปองน้องสมชาย สงครามนางฟ้า ส่วนด้านชีวิตครอบครัวนั้น แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ อย่างคุณอิ๋วกิติยา และปัจจุบันก็เป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว นอกจากเขาจะมีผลงานในวงการบันเทิง ยังมีธุรกิจรีสอร์ทชิคๆที่ไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับพักผ่อนสุดๆ จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้ของคุณเอ็กซ์ ธิตินันท์ที่เขาและภรรยาตั้งใจสร้างขึ้นมาด้วยความรัก สวยงาม บรรยากาศดีมาก เรียกว่าเหมือนอยู่โมร็อกโกเลยก็ว่าได้ เป็นธุรกิจที่เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ มีชื่อว่ารีสอร์ท Frida Friday Boutique Hotel อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยเขาได้ทุ่มเงินกว่า 30 ล้านบาทในการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ มีลักษณะเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะแรงบันดาลใจได้มาจากประเทศโมร็อกโก เมืองเชฟชาอูน ที่เป็นเมืองสีฟ้าทั้งเมือง และสีฟ้าก็เป็นวันเกิดของลูกชายของเขาอีกด้วย ปัจจุบันเขาจะไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกาญจนบุรี เพื่อจะได้ไปดูแลกิจการรีสอร์ทแห่งนี้ แม้กระทั่งระบบไฟ ทำประปา ตัดหญ้า ยกต้นไม้ เขาก็ทำเองมาแล้ว บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทก็เป็นธรรมชาติ ร่มรื่นเขียวขจี mood and tone การตกแต่ง มีกลิ่นอายโบฮีเมียน พอถ่ายรูปออกมาแล้ว ทำให้รู้สึกว่าเหมือนได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นรีสอร์ทชิคๆ บรรยากาศดี การตกแต่งมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับพักผ่อนเป็นอย่างมาก ใครที่ชอบถ่ายภาพต้องไม่พลาดรีสอร์ทสวยเก๋แห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ